สวัสดีค่ะ พบกับปุ๋มนะคะและเพจมหัศจรรย์แห่งรักและกฎแห่งแรงดึงดูดค่ะ ครั้งที่แล้วนะเราค้างกันเอาไว้นะคะ ว่าปุ๋มจะกลับมาให้ทริคดีๆนะคะสำหรับคนเป็นคู่นะ คนมีคู่คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนคุยเป็นแฟนเป็นกิ๊กเป็นสามีภรรยานะคะ หรือ เป็นอะไรก็ได้ เออ อ่ะ ในเมื่อคุณมีความสัมพันธ์แล้วเนี่ย แล้วถ้าคุณคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณนั้นรุ่มรุ่มดอนดอนไปต่อไม่ไหวทำยังไงดีคะ เออ ความสัมพันธ์ที่รุ่มรุ่มดอนดอนไปต่อไม่ไหวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเคล็ดลับอยู่หนึ่งเคล็ดลับหนึ่งนะ ที่ถ้าสมมุติว่าคุณอยากไปต่อนะคะ กับคนคนนี้นะ แล้วคุณก็มีความมั่นใจว่าคุณสามารถที่จะใช้ชีวิตคู่กับเขาอย่างมีความสุขไปจนแก่เฒ่านะ ถ้าคุณตัดสินใจได้แล้วในข้อนี้นะคะ ข้อนี้จะต้องเป็นคำถามข้อแรกเลยนะ ที่คุณน่ะจะต้องถามใจตัวเองนะ ปุ๋มจะให้ทุกคนนั้นเนี่ยตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองนะคะ เพราะผมพูดเสมอว่าคุณมีสิทธิ์เลือก ในเมื่อคุณมีสิทธิ์เลือกแล้วคุณก็จะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณถูกไหมคะ ทุกๆคนนั้นเนี่ยอยากที่จะให้ตัวเองมีความสุขค่ะ อยากที่จะให้สังคมรอบข้างคนรอบตัวนะ โดยเฉพาะคนในครอบครัวเนี่ยอยู่อย่างมีความสุข จริงๆแล้วความสัมพันธ์ในรูปแบบเนี้ยมันไม่ใช่แค่รูปแบบของสามีภรรยาแล้วหรือก็คนรักเท่านั้นนะคะ อาจจะไปอยู่ในรูปแบบของพ่อแม่พี่น้องก็ได้นะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ คุณสามารถใช้เทคนิคดีๆนี้นะที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยไปปรับใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็เห็นผลอย่างแน่นอนนะ อ่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย เทคนิคที่หนึ่งนะคะ กลับมาที่เรื่องการเขียนอีกแล้วค่ะ เมื่อคุณรู้สึกว่าคนของคุณนั้นมีพฤติกรรมในด้านไหนที่เป็นด้านลบใช่ไหมคะ อย่างเช่นกลับบ้านดึกเนาะ ขี้เหล้า สูบบุหรี่ ติดเกมนะคะ แล้วก็โมโหง่าย อารมณ์ร้อนอะไรก็แล้วแต่เนาะ พฤติกรรมด้านลบทั้งหมด คุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าคนของคุณมีนิสัยแบบไหนที่คุณไม่ชอบ อ่ะ ในเมื่อคุณรู้แล้วว่าเขามีนิสัยที่คุณไม่ชอบปุ๊บ จิตของคุณค่ะ มันจะย้ำคิดย้ำทำแล้วคุณก็จะเอาไปพูดกับป้าข้างบ้าน เพื่อนสนิท หรือพ่อแม่พี่น้อง ใครก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะระบาย คุณก็ไประบายออกค่ะ ด้วยความเครียดแค้น แก ฉันทนไม่ไหวแล้วเนี่ย มันนะอย่างนี้ อย่างนี้ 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 คุณก็ระเบิดไปเลยค่ะ คุณระเบิดเต็มที่เลย แล้วคุณก็จะได้ค่ะ ปุ๋มบอกเสมอเนาะว่าเมื่อไหร่ที่คุณระเบิดอารมณ์ด้านลบพลังงานด้านลบออกไปนะคะ มันยิ่งเป็นตัวกระตุ้นแบบโอ้โห เหมือนใส่แบบปฏิกิริยาเคมีเป็นตัวกระตุ้นน่ะ เสริมแรงให้จักรวาลนั้นสั่นสะเทือน พอสั่นสะเทือนก็แปลว่าคุณอยากได้เพิ่ม โอเค เอาไปเพิ่มเลยจ้า ใส่ไปเพิ่มเลยจ้า คุณก็ยิ่งรู้สึกว่ามันหนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้นจนคุณทนไม่ไหวในความสัมพันธ์นั้นนะคะ วิธีในการแก้ที่ง่ายที่สุดคือ การสำนึกรู้คุณค่ะ คุณต้องการเปลี่ยนเขาเป็นแบบไหน คุณเขียนอีกแบบหนึ่งจากนิสัยเดิมที่เขาเป็นค่ะ สมมุติว่าแฟนคุณนะคะ ชื่อพอล คุณก็เขียนไปเลย ขอบคุณพอลมากที่กลับบ้านตรงเวลาทุกวัน ขอบคุณพอลมากที่เข้าใจฉันเสมอ ขอบคุณพอลมากที่มีน้ำใจกับฉัน ขอบคุณพอลมาก ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาจะนึกถึงฉันเป็นคนแรก ขอบคุณพอลมากที่เป็นสามีที่ดี แค่นี้เองค่ะคุณ นี่คือวิธีการเปลี่ยนคนคนหนึ่งนะคะ ให้ได้ดั่งใจคุณ เออ ได้ดั่งใจคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมจะบอกว่าวิธีการนี้เนี่ยไม่สามารถทำวันนี้และเห็นผลภายในพรุ่งนี้นะคะ คุณเขียนไปเรื่อยๆค่ะ เขียนทุกวัน สมมุติคุณ list ไว้ สิบ ข้อพอ เอาแค่ สิบ ข้อพอค่ะ ว่าสิ่งที่คุณอยากให้คนคนเนี้ยที่คุณเซตเอาไว้เนี่ย เขาเป็นแบบไหนเนาะ นิสัยด้านแย่ของเขา คุณก็แค่เปลี่ยนจากนิสัยด้านแย่ แล้วคุณต้องการสิ่งไหน คุณก็เขียนในสิ่งที่คุณต้องการค่ะ ลงไปในสมุดของคุณนะคะ สมุดบันทึกอันล้ำค่าของคุณเนี่ย คุณสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างในสมุดบันทึกเล่มนี้นะ หรืออะไรก็ได้ แต่ผมอยากให้เขียนทุกวัน เขียนแล้วก็สำนึกรู้คุณจากใจจริงๆว่าเขาได้เป็นสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว ใครมีจินตนาการล้ำเลิศนะคะ ใช้วิธีการจินตนาการเลยค่ะ จินตนาการเนี่ยจะยิ่งเห็นผลเร็วยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อคุณเห็นภาพเนาะ สมมุติแฟนคุณเป็นคนสูบบุหรี่จัด คุณก็ต้องเห็นภาพว่าโอเค เขาสูบบุหรี่น้อยลงเนาะ หลังอาหารเขาไม่ไปสูบบุหรี่ หรือว่าตื่นเช้ามาเขาก็ไม่ได้ไปสูบบุหรี่แล้ว คุณจินตนาการค่ะ และหา activity อะไรก็ได้ใส่ลงไปในจินตนาการนั้น แทนการสูบบุหรี่ค่ะ นั่นก็คือเป็นตัวกระตุ้นอีกอย่างหนึ่งนะ ที่ส่งพลังงานด้านบวกนะคะ ว่าคุณต้องการสิ่งไหน คุณใช้จินตนาการความคิดและก็ความรู้สึกของคุณ ยิ่งใส่จินตนาการและความคิดลงไปได้เข้มข้นเท่าไหร่นะคะ ปฏิกิริยานั้นก็จะเกิดเร็วขึ้นค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะ ใช้การพูดค่ะ ไม่ว่าใครนะคะ ใครก็แล้วแต่นะ ที่เข้ามาถามคุณในความสัมพันธ์ว่า แกเป็นยังไงบ้างอะช่วงเนี้ยผัวแกอะ เนี่ยนึกออกไหมเออ แล้วเราก็จะว่า โอ๊ย แก อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมคะ คุณก็จะระบายออกสิ่งที่ลบทั้งหมดเนาะ คุณเปลี่ยนไหมคะเฮ้ยแก ฉันรู้สึกโชคดีมากเลยที่ได้คนนี้เป็นสามีอ่ะ เขารักฉันแล้วฉันเขาก็ดูแล take care ฉันนะ เดี๋ยวนี้เขากลับบ้านตรงเวลามากเลยอ่ะ แล้วเขาก็ไม่ไปกินเหล้ากับเพื่อนแล้วว่ะ พูดแค่นี้ค่ะ พูดในสิ่งที่คุณอยากให้คนของคุณเป็น พูดต่อคนรอบข้าง พูดออกไปทั้งๆที่ยังไม่เกิดขึ้นค่ะ เพราะการพูดของคุณเนี่ยมันเป็นการย้ำ ส่งพลังขึ้นไปอีกว่า เออว่ะสิ่งนี้ฉันเชื่อว่าฉันได้รับและฉันต้องการ แล้วสิ่งเหล่านั้นมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนค่ะ สภาพแวดล้อมคุณเพื่อนรอบข้างคุณหรือใครก็แล้วแต่นะ ก็จะค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นไปตามที่คุณเป็นคนโปรแกรมค่ะเออวิธีนี้เนี่ยเห็นผลนะคะ เห็นผลแบบล้านเปอร์เซ็นต์ คนบางคนแค่มาปรับจูนจิตกับปุ๋มนะคะ และแค่ปุ๋มให้เทคนิคไปเนาะ เขาใช้เพียงแค่วันเดียววันรุ่งขึ้นแบบ โอ้โห ปังมาก เพื่อนที่เคย unfriend ไปนะคะ กลับมา add friend ใหม่แบบเขายังไลน์มาบอกปุ๋มว่าตกใจมากเลยแบบเป็นไปได้ยังไง แค่แบบไปพูดการสำนึกรู้คุณแค่ไม่กี่วันวันสองวันน่ะ เขากลับมา add friend ได้ยังไง มันเป็นไปได้ด้วยหรอมันก็บอกว่าใช่ค่ะ ทุกอย่างมันเป็นไปได้ถ้าคุณเชื่อ ถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ถ้าคุณเชื่อด้วยความคิดและจิตใต้สำนึก รวมถึงการสำนึกรู้คุณอย่างแท้จริงนะคะ คุณก็จะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาทุกๆสิ่งนะคะ คนอื่นทำได้ ผู้คนทำได้ทุกคน แล้วทำไมคุณทำไม่ได้อะคะ ผมทำแล้วเห็นผล คนอื่นทำแล้วเห็นผลน่ะ คุณก็ทำได้และเห็นผลเหมือนกันค่ะ บางคนอาจจะใช้กระบวนการใช้เวลานะคะ สิบวัน ยี่สิบวัน สามสิบวัน ทำต่อเนื่องค่ะ มันไม่มีอะไรเสียหายนี่ คุณไม่ต้องไปจ่ายเงินในการแบบว่ามานั่งเขียนถูกไหม คุณใช้เวลาแค่ ห้า นาทีต่อวันเองอะค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้อะ มันทำให้สุขภาพจิตคุณมันดีขึ้นนะ ผมอยากจะให้ทุกคนลองใช้เคล็ดลับนี้นะคะ ในการที่จะไปปรับความสัมพันธ์นะกับคู่ของคุณ คนรอบข้างคุณ พ่อแม่หรือพี่น้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ ใช้วิธีนี้ได้หมดเลยนะ ใครที่รุ่มรุ่มดอนดอนอยู่แล้วอยากไปต่อนะคะ ลองใช้เทคนิคนี้นะ ความสัมพันธ์คุณก็จะดีขึ้นนะ คุณก็จะกลับมาเป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานของความรักเนาะ เพราะสิ่งที่คุณส่งออกไปนั้นคือความรู้สึกด้านบวก ความรู้สึกรักนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะ สำหรับใครนะคะ ที่ไม่อยากไปต่อแล้วนะ คุณก็ไม่ต้องทำ คุณดึงดูดใหม่ คุณก็เขียนใหม่ว่าใครแบบไหนที่คุณต้องการ อันนั้นก็คือสิ่งที่คุณจะต้องไปเขียน ลองย้อนดูในคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ อี พี เจ็ด นะคะ มีเขียนบอกเอาไว้เนาะว่าวิธีการดึงดูดนะว่าทำอย่างไรนะคะ การเขียนยังไงนะว่าคุณต้องการคนแบบไหนนะคะ ลองย้อนกลับไปดูได้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่ใช้เทคนิคนี้แล้วได้ผลนะ มาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ ว่าเออปังยังไงนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์เนาะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีเนาะ หรือว่าคุณคิดถึงใครเมื่อตอนที่คุณฟังอยู่นะคะ ผมอยากจะให้แชร์ออกไปนะ ผมอยากให้ทุกคนนั้นอยู่ในคลื่นพลังงานด้านบวก แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกับใครก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณ keep positive ได้ ผมเชื่อว่าสภาวะแวดล้อมของคุณนะ มันจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณต้องการและสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ โอเคค่ะ เราไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ